อวยพรก่อน
พอดิเจ
ก็
พอแล้วเดี๋ยวเขาจะอวยพรเขาจะอวยพร
ไม่รู้เลย ซานต้ามาเลย
ซานต้า
ก็ใน วันคล้ายวันเกิดถึงจะย้อนหลังนะเพราะว่าวันที่ตรงเนี่ยเราไม่ได้มีโอกาสได้อยู่ด้วย
ครับ
ในวิดีโอ
กันแต่ว่าก็ขอให้อาจารย์เรรับรู้ว่าไม่ว่าจะ
ไลฟ์เสียงทีวี
เกิดอะไรขึ้น
ครับ
ไม่ว่าจะวันนี้วันหน้าวันไหนๆเพื่อนพี่น้องพวกเราทุกๆคนนะก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างอาจารย์เรตลอดไปแล้วก็ขอให้อาจารย์เรมีสุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงเข้มแข็งสู้กับ
จบ อืม
สิ่งต่างๆที่มันจะเข้ามานะทุกๆเรื่องแล้วก็ขอให้ แต่งงานเร็วๆมีลูกหลานเต็มบ้านเต็ม
อุ๊ย
เอา
เมือง
โอ้
หนูจะเป็นแค่เจ้าบ่าวค่ะ
ก้อนที่หนึ่งนะคะ
ก้อนที่หนึ่งก้อนที่หนึ่งก่อน
ก้อนที่สองไว้พรก้อนที่สองไว้พร
รับเฉยๆนะไม่ใช่
รับเฉยๆอาจจะไม่แอบชิมเลย
ไม่เฉยนะ อวยพรนะ
ให้มีความสุขค่ะ
อะไรคะเนี่ย
มีความสุขมาก
มีมากๆด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วไปให้นะ
ก้อนที่สอง
โอ้นี่มีคน
คะ
อ่า
คอยมารับเค้กนะ
นี่แพนต้ามาเอง
มีซานต้ามา
ค่ะ
โอ้โห
ก็ขอให้ ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์
สาธุครับ
ทุกสิ่งอย่างนะคะ ก็สุขภาพแข็งแรง
โอ้เข้าปากเข้าปาก
เอา ร่ำรวยร่ำรวยตลอดไปค่ะแล้วก็เดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยพบแต่คนดีมีแต่คนรักนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ
นวดนวดนวด
โอเค